สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะคลิปนี้ก็มากันหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวสกินแคร์แต่อย่างใดนะคะ เห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าวันนี้จะมาทำคลิปดีจริงหรือจกตากันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนคือจะมาบ่อยนิดนึงเพราะว่าแบบของก็คือมาส่งแบบเรื่อยๆนะคะอ่ะโดยวันนี้นะคะสิ่งที่มิวจะมาแกะนะคะ แกะดูกันว่ามันจะเป็นจริงเหมือนแบบในเน็ตไหมอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นโคมไฟที่เหมือนเอาไว้พ่นแบบมันหอมระเหยด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมิวจะแปะรูปในเน็ตให้ดูนะคะ ว่าเป็นประมาณนี้เออนะคะเราก็เลยอยากลองแล้วก็เลยซื้อมาด้วยนะคะคือซึ่งต้องซื้อมันต้องมีแบบน้ำมันหอมระเหยด้วยนะ ซึ่งแต่ว่าตอนนี้จะแกะกล่องก่อนนะคะ ซึ่งเป็นกล่องนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนซื้อมาจาก Shopee เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แต่ว่าบอกราคาก่อนว่าซื้อมาเลยนะคะ ประมาณแบบสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะจ๊ะ แล้วก็เขาห่อมาเนี่ย ตอนแรกห่อมาเป็นแบบถุงอ่าเขาเรียกอะไรอะซองพลาสติกอะที่มันเป็นของของไปรษณีย์อะทุกคนเป็นซองพลาสติกอะนะคะ แล้วมิวแกะมาก็ได้เป็นกล่องแบบประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ชอบมากอยากได้มานานแล้วนะคะ ไม่มีโอกาสสักทีตอนนี้ก็เลยแบบมีเวลา ก็เลยแบบเออลองสั่งมาดูว่ามันจะแบบดีจริงไหมอะไรเงี้ยนะ เปิดมาแล้วนะคะทุกคน นี่คือด้านหน้าหรือด้านหลังอะอ่ะด้านหน้าโอเคถูกแล้ว มันจะเป็นแบบสีหลายๆสีแล้วก็พ่นแบบไอน้ำขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะอ่ะทุกคนมีถุงนี้มาให้ด้วย เปิดมาแบบนี้เลย <laughs> เฮ้ยน่ารักมากๆเลยเสียงสองทำไม อ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เออ นี่นะคะทุกคนมีแค่นี้ แค่นี้เลย แล้วกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วิธีชงวิธีใช้ก็ไม่มีบอกนะคะว่าเป็นยังไง มาดูปุ่มข้างหน้ากันว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้จะเป็น light มี light นะคะ แล้วก็มี high and low แล้วก็เป็น mist นะคะ น่าจะเป็นแบบละอองน้ำที่พุ่งออกมาอะไรเงี้ยนะทุกคนหกสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ ซึ่งคืออะไรอะไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่แบบเอาไว้พ่นไอน้ำนะคะ เท่าที่เห็นนะ ข้างล่างนะคะจะเป็นที่วางแบบนี้นั่นเองนะ มีที่เสียบปลั๊กอยู่ตรงเนี้ย แล้วปลั๊กมันไม่มีอ่ะทุกคน ทุกคนคะ เรารู้แล้ว <laughs> เราเปิดตัวนี้ออกมาใช่ไหมทุกคน เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไปเคลมแล้วว่ามันไม่ดี คือเปิดออกมามันจะมีตัวนี้อยู่ข้างในทุกคนนี่แบบนี้นะคะ เปิดก็คือเป็นการงัดมันขึ้นมานะทุกคน แล้วก็หมุนอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นนะ มันมีอ่าตัวนี้มาให้ ซึ่งตัวนี้จะเป็น เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่นะคะ เป็นสาย เป็นสายที่เสียบกับไอ้ตัวตูดข้างล่างนี่แหละนะ แล้วก็เสียบกับปลั๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็แผนวิธีการใช้มาให้ด้วยนั่นเองนะคะ ใส่น้ำเหรอ ก็คือใส่น้ำได้เลยเหรอ หรือยังไง เปิดมาแล้วก็ใส่น้ำได้เลยเหรอ เพราะมันไม่มีแบบปุ่มอะไรแล้วอะไหมอะใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มแค่นั้นแหละนะ น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะทุกคนโดยน้ำที่เราจะใส่นะเขาก็จะมีปริมาณบอกไว้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ มีทั้งมีตั้งแต่อ่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไปถึงห้าร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูนะว่า น้ำจะใช้ได้ไหม และข้างหน้าก็จะเป็นคำว่า Air Outlet นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้แล้วก็มีคำว่า Drain Side อยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ อืม แค่ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝา แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนเพื่อพื้นมันจะได้แบบเรียบๆนะแล้วมิวก็เอาโต๊ะตรงนี้มาตั้งตรงหน้านะคะ จะได้แบบทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นไหมน่าจะง่ายแหละ <laughs> เอาไว้ตรงหน้ามิวนะคะ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ วางไว้ก่อนนะ มันจะได้แบบได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็เอาที่มาวางก่อน แล้วเราก็เสียบ ยังไม่เสียบปลั๊กดีก็คือเสียบแจ็คเนี่ยลงไปข้างล่างก่อนนะคะ จากที่มิวดูแบบคำอธิบายตะกี้นี้นะคะ นี่นะ ยังไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเปิดอันนี้ขึ้นมา นี่ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ตรงนี้เป็นถ้วยตวงนะทุกคนที่เขาใส่แบตมาตะกี้ มันมีปริมาณ ปริมาตรบอกด้วยว่ามันแบบได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เราก็จะลองใส่ไปสักสอง สองรอบนะคะ ได้ใช่ไหมทุกคน มันจะไม่รั่วใช่ไหม ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะ สามร้อย เทน้ำแล้วนะ โกหก โกหกเดี๋ยว แล้วจากนั้นนะคะ เราจะเพิ่ม essence เป็นน้ำมันหอมระเหยเข้าไป ซึ่งมิวเนี่ยสั่งแยกมานะคะ สั่งเดี๋ยวมิวทิ้งไว้ให้แล้วกันเนาะ สั่งมาสอง สอง สองเจ้านะคะ สองที่ แต่ว่าเป็น oil essence เหมือนกัน ซึ่งจะมีแบบกลิ่นวานิลา กุหลาบ สปา relax แล้วก็กลิ่นโมกนะคะทุกคน วันนี้มิวจะใช้เป็นสปาก่อนแล้วกันเนาะ สปาคือแบบสปาทุกคน เหมือนเราอยู่ในสปา เหมือนเราไปเที่ยวแล้วอยู่ในสปาอะไรเงี้ยนะ เติมไปเขาบอกว่าที่จากที่อ่านมานะคะ เขาบอกว่า drop แบบ สามถึงห้า หยดนะจ๊ะ แต่นี่เขามาแบบเป็นอ่า เป็นหลอดปิดอย่างเงี้ย ก็ต้องกะกะเอานะคะ มานี่เหรอ โอ้โอ้ เยอะไปไหม ทำการปิดฝานี่เลย จะถูกไหม ดูก่อน อ่ะ แล้วก็ปิดแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยนะคะ นี่คือปิดแล้ว มันก็จะเสียบปลั๊กนะทุกคน อ่ะ เสียบปลั๊กนะคะทุกคน ชึบ อ่ะ มันจะมีเสียงแบบติ๊กๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ยังไงต่อนะ ดูที่ปุ่ม เปิดนี่ เปิด light นะคะ มันจะเป็นแสงไฟแบบนี้นะ แสงไฟที่เป็นสีเจ็ดสีก็ว่ากันไปนะคะ แล้วตรงคำว่า mist เนี่ยนะคะ แล้วก็กดมันก็จะเป็นนี่ เป็นมีหมอกจางๆขึ้นมานิดๆนะทุกคนเห็นปะเฮ้ย ตอนนี้ลมพัดมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะทุกคน แล้วมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วย เขาไปที่หกสิบวินะทุกคน มันก็จะขึ้นแบบทุกๆหนึ่งนาทีมั้ง หรือว่ามันพักหนึ่งนาทีแล้วปล่อย หรือว่ามันปล่อยเป็นเวลาหนึ่งนาทีแล้วก็หยุดก็ไม่รู้นะไอ้ไอน้ำเนี่ยนะคะ แล้วเรากดคำว่า mist ต่อ มันก็จะไปที่หนึ่งร้อยตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบนะทุกคน กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเปิดตลอดก็คือ on นะคะทุกคน มันจะอยู่ที่คำว่า on แล้วก็ก็คือเปิดตลอดนะ แล้วก็กดอีกทีนึงมันก็จะ ปิดเครื่องเลย <laughs> เอาใหม่ทุกคน กดที่คำว่า mist อย่างเดียวนะคะ มันจะไม่มีไฟ แต่ว่ามันจะมีไอ้น้ำขึ้นมานั่นเอง แต่พอกดที่คำว่า light นะคะ มันก็จะไฟก็จะขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคน เฮ้ยดีอ่ะทุกคน อันนี้มีตัดสินให้เลยนะคะ ว่ามันดีจริงนั่นเองนะคะทุกคนไม่จกตานะคะ ตอนแรกอาจจะงงๆกับการแบบต่อนิดนึง แต่ว่าเราก็ดูวิธีดูรูปเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือง่ายนะคะต่อการเข้าใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ประกอบง่ายใช้ง่ายนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะมันออกมานะ ต้องแบบอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบบริเวณบริเวณเท่ากันนะคะทุกคน แล้วก็มันเสียดายตรงที่มันต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลานะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะคะ แต่ซึ่งก็ดีเนาะ มันจะได้เราจะได้แบบมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเราแบบ เอ้ย เปิดอันนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงคำว่า high low นี่คืออะไร น่าจะเป็นการความแรงของไอ้น้ำไหมนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอามาแกะของให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่ามันสวยงามมากๆ โดยเฉพาะตอนคืนถ้าปิดไฟเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีตอนปิดไฟให้ดูกันนะว่ามันจะได้เป็นประมาณไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือดีจริงนั่นเองนะคะเอ้ยเลิศมากๆเลยลองไปซื้อเล่นกันได้ แล้วก็มีแบบตัวน้ำมันแบบซื้อแยกนะทุกคนให้ได้เลือกอีกมากมายหลายกลิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้วก็จะใส่กลิ่น Relax เพิ่มนะคะ เพื่อแบบอรรถรสในการนอนนั่นเองนะจ๊ะทุกคน อ่ะโอเคค่ะ ก็ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวยมากๆทุกคน